สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งอนาคตที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2026 นั่นคือเจ้า T-119 รถถังหลักรุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบมาสำหรับการรบยุคใหม่โดยเฉพาะ มันไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือระบบรบที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ทั้งแข็งแกร่งคล่องตัวและฉลาดอย่างน่าทึ่งรถถังคันนี้พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ในสนามรบจริงหลายทศวรรษ ผสมผสานกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ล่าสุด เพื่อให้สามารถตอบสนองทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ T-119 มาพร้อมกับปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 130 มิลลิเมตรที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สามารถยิงกระสุนพลังเจาะเกราะแบบ Hyper Velocity ได้ไกลกว่าเดิมและแม่นยำกว่าเดิมมากป้อมปืนสามารถหมุนได้ 360 องศาและมีระบบควบคุมการยิงที่ทำงานร่วมกับ AI วิเคราะห์ระยะทางความเร็วและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์นอกจากนั้นยังสามารถล็อกเป้าและยิงอัตโนมัติได้ภายในไม่กี่วินาทีทำให้โอกาสพลาดเป้านั้นแทบจะเป็นศูนย์ เรียกได้ว่าศัตรูไม่มีทางหนีรอดจากสายตาของมันเลย ในเรื่องของเกราะ T-119 ใช้เกราะผสมแบบ Adaptive Armor ซึ่งสามารถเปลี่ยนโครงสร้างชั้นในเพื่อรับมือกับแรงกระแทกและคลื่นพลังงานจากการระเบิดได้ดีเยี่ยม เกราะรอบตัวรถใช้วัสดุคอมโพสิตซ้อนหลายชั้นและสามารถเสริมพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเมื่อจำเป็น รวมถึงยังมีระบบ Active Protection ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือ RPG ที่พุ่งเข้ามาได้ก่อนที่มันจะโดนตัวรถ ถือเป็นการป้องกันเชิงรุกที่ล้ำหน้ามากในโลกของยานเกราะ เครื่องยนต์ของ T-119 เป็นไฮบริดเทอร์โบดีเซลที่ให้กำลังสูงถึง 1,800 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทั้งในถนนเรียบและพื้นที่สมบุกสมบัน ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถลุยน้ำลุยดิน หรือลุยทอรายได้อย่างมั่นคงระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกยังช่วยให้รถสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ทำให้พรางตัวได้ดีขึ้นและยิงจากมุมที่ศัตรูไม่คาดคิด ภายในตัวรถออกแบบให้รองรับลูกเรือ 3 คนคือคนขับพลปืนและผู้บังคับบัญชาโดยทุกตำแหน่งมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและสัมผัส ห้องโดยสารติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิแอร์และกันแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดี ช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือการเชื่อมต่อกับระบบ Digital Battle Network ที่ทำให้ T-119 สามารถส่งข้อมูลภาพจากกล้องความร้อนและเรดาร์ให้กับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์มันยังสามารถควบคุมโดรนลาดตระเวนได้จากในตัวรถเพื่อเพิ่มความสามารถในการสอดแนมและทำแผนที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นี่คือการบูรณาการทางเทคโนโลยีที่ช่วยให้รถถังไม่ได้อยู่เพียงลำพังในสนามรบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบสงครามอัจฉริยะเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนT-119 ก็เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของโลกยานเกราะ มันไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรดจากรุ่นก่อน แต่คือการปฏิวัติแนวคิดของรถถังให้กลายเป็นศูนย์กลางของระบบรบดิจิทัลในยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณเป็นแฟนคลับสายทหารหรือชอบเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ